สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบ ทับสามสิบแปด นัดก็วันเสาร์เนี่ยเตะลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งคู่ดึกของวันอาทิตย์ก็คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับ คู่สุดท้ายก็คือวูฟกับคริสตัลพาเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ถูกอัปโหลดขึ้นในเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่นะครับ ก็ผลสรุปการแข่งขันดังต่อไปนี้เลยครับ นิวคาสเซิลนะครับหักอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้อาร์เซนอลแพ้อีกแล้วครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ที่สองขวัญใจแอดมินเลยครับลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านชนะไบรตันแบบเนียนๆไปสองประตูต่อหนึ่งก็สรุปแล้วไบรตันแพ้ลิเวอร์พูลสองนัดติดเลยครับ แพ้ทั้งถ้วยคาราบาวคัพแล้วก็พรีเมียร์ลีกต่อเนื่องเลยครับ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญเลยครับสามแต้มทำให้ดีดแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาอยู่ที่ที่สองได้โดยอัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามต่อเลยครับอีสวิชนะครับ เปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้มีใบแดงด้วยนะครับ บอร์นมัธนะครับ เปิดบ้านเฉือนนิ่มๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงไปสำเร็จสองประตูต่อหนึ่งครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นตารางอันดับหนึ่งของตารางนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นมาอยู่ที่สองตามลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มเลยครับแมตอันดับต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะแล้วครับเซาท์แฮมป์ตันนะติดๆครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สามแต้มเต็ม ก็เฉือนชนะเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่คือชัยชนะนัดแรกของเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ต่อไปนะครับฟอเรสต์ครับเอาชนะเวสต์แฮมไปสามประตูต่อศูนย์นะครับแหมเก่งจริง ขึ้นไปอยู่ top three เลยครับ ขึ้นไปอยู่ลำดับที่สามเลยครับฟอเรสต์คู่ต่อไปสุดท้ายคู่ดึกๆนะครับ เที่ยงคืนครึ่งวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสองครับทั้งสองทีมก็อยู่ข้างล่างตารางอยู่นะครับ นี่คือล่าสุดผลล่าสุดนะครับ คืนนี้นะครับมีสเปอร์พบกับแอสตันวิลล่าคู่นี้คู่เอกอีกหนึ่งคู่ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชลซีอีกหนึ่งคู่ที่เป็นคู่เด็ดๆนะครับขอก็ขอต้อนรับกับลูเบนอาโมริมนะครับโค้ชสามวัยสามสิบเก้าปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้แต่ยังไม่เป็นทางการนะก็จะไปจะคุมอย่างเป็นทางการอีกทีก็เข้าใจว่าวันที่เก้าหรือวันที่สิบเอ็ดนี่แหละฮะติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่สุดท้ายจะขึ้นต่อวันอังคารเลยครับวันจันทร์นะครับแล้วก็ข้ามมาตีสามวันอังคารเลยครับฟูแล่มพบกับเบนฟอร์ดนะครับแหม สำหรับคืนนี้นะยกเครดิตให้กับบอร์นมัธนะครับที่ถล่มจ่าฝูงแมนซีให้หล่นลงมาเป็นที่สองได้นะครับแหมขอชูฮกเลย เรามาดูอันดับตารางคะแนนเลยครับตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับแข่งสิบชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มครับนำรองจ่าฝูงอยู่สองแต้มนะครับ อันดับที่สองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งสิบ ชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับ อันดับที่สาม Nottingham Forest นะครับขึ้นมาเป็น top three ครับแข่งสิบชนะห้า เสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มตามด้วยอาร์เซนอลนะครับอ่าเป็นอาร์เซนอลเจ้าเดิมละ ก็คือรักษาทรงอยู่ top three top three top four อย่างเงี้ยครับ แข่งสิบชนะห้าเสมอสามแพ้สองมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับที่จะลงแข่งกันวันพรุ่งนี้วันนี้แหละฮะ แข่งเก้าชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่งมีอยู่สิบแปดแต้มตามด้วยอันดับหกเชลซีนะครับแข่งเก้าชนะห้าเสมอสอง แพ้สองมีอยู่สิบเจ็ดแต้มไบรตันนะครับ อยู่อันดับที่เจ็ดแข่งเก้าชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งมีอยู่สิบหกแต้มตามด้วยบอร์นมัธนะครับแข่งสิบชนะสี่ เสมอสามแพ้สามมีอยู่สิบห้าแต้มหนึ่งในนั้นก็เป็นคนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่แมตช์ที่ชนะ อันดับที่เก้านะครับฟอร์มปังๆเลยครับชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ นะครับนิวคาสเซิลนะครับแข่งสิบชนะสี่เสมอสามแพ้สามมีอยู่สิบห้าแต้ม ตามด้วยสเปอร์นะครับแข่งเก้าชนะสี่ เสมอหนึ่งแพ้สี่มีอยู่สิบสามแต้มนะครับ บอร์นมัธนะครับเบนฟอร์ดขออภัยครับเบนฟอร์ด แข่งเก้าชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับมีอยู่สิบสามแต้มเช่นกัน ฟูแล่มนะครับแข่งเก้าชนะสามเสมอสามแพ้สามมีอยู่สิบสองแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสอง อันดับที่สามนะครับอ่าขึ้นมาหนึ่งลำดับนะครับเพราะว่า เวสต์แฮมไปแพ้ซะเยอะ เอ่อก็ได้ดีด้วยประตูได้เสียนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งเก้าชนะสามเสมอสองแพ้สี่มีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับ อันดับที่สิบสี่เวสต์แฮมนะครับแข่งสิบ ชนะสามเสมอสองแพ้ห้ามีอยู่สิบเอ็ดแต้มตามด้วยเลสเตอร์นะครับ แข่งสิบชนะสองเสมอสี่แพ้สี่มีอยู่สิบแต้มนะครับ อันดับที่สิบหกเอฟเวอร์ตันนะครับแข่งสิบชนะสองเสมอสามแพ้ห้ามีอยู่เก้าแต้มนัดล่าสุดก็เสมอนะเอ้ยแพ้นะครับเอฟเวอร์ตันโทษที แพ้ อันดับที่สิบเจ็ด คริสตัลพาเลสนะครับแข่งสิบชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่เจ็ดแต้มนะครับอันดับที่สิบแปดนะครับอีฟสวิต แข่งสิบยังไม่ชนะนะครับเสมอห้ามีอยู่ห้าแต้มนะครับ นัดที่แล้วก็เสมอนะครับ อันดับที่ สิบเก้า เซาท์แฮมป์ตันแข่ง สิบ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด นะครับมีอยู่ สี่ แต้มหนีบ๊วยของตารางมาละเออหนึ่งหนึ่งลำดับ อันดับที่ ยี่สิบ วูฟนะครับ เก็บได้ หนึ่ง แต้มของอาทิตย์นี้เพิ่มมาเป็น สอง คะแนน แข่ง สิบ เสมอ สอง แพ้ แปด มีอยู่ สอง แต้มครับ อ่า นี่คือทั้งหมดเลยครับของวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนะครับ นัดที่ สิบทับสามสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง หลับฝันดีใครตื่นเช้าก็ขอให้ได้เงินได้ทองร่ำร่ำรวยรวยต่อไปนะครับ ก็พบกันใหม่เย็นนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ